ก่อนไปในส่วนของการพูดคุยกับหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยนะท่านรองฮะในช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมกันเยอะเลยนะฮะความแตกต่างระหว่างการมีพรบภาคบังคับกับภาคสมัครใจถ้าเกิดว่าเราจะเรียกร้องเรื่องของรถเราเสียหายจากน้ำท่วมจะเป็นเหตุอย่างเงี้ยมันสามารถเบิกในส่วนของความแตกต่างระหว่างพรบที่เป็นบังคับกับสมัครใจยังไงบ้างอยากให้ท่านลองอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งครับเชิญนะ
ครับ การประกันภัยภาคบังคับเนี่ยนะครับ หรือที่เราเรียกพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยนะครับ จะให้การคุ้มครองเฉพาะการบาดเจ็บ
ครับ อืม
นะฮะต่อร่างกายอนามัยแล้วก็เสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะนะอันเนื่องจากการใช้รถเท่านั้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นกรณีถ้าเกิดเราทำประกันภาคบังคับไว้อย่างเดียวนะถ้าไปเกิดอุบัติเหตุเช่นไปเกิดเหตุในขณะที่ขับรถไปเนี่ยครับ
อืม
แล้วไปประสบอุบัติเหตุแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เจ็บไม่ได้
อืม
มีผลอะไรต่อร่างกายของเราเนี่ยนะครับก็ถ้ารถเสียหายเนี่ยภาคบังคับเนี่ยจะไม่ได้คุ้มครองส่วนนี้
อืม
นะครับ
ครับ
ยกเว้นถ้าเกิดเราไปแล้วเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุนะฮะไป น้ำพัดพาไปเลยนะครับในขณะเอารถไปใช้แล้วไปเสียชีวิต
อืม ครับ
อย่างเงี้ยจะได้รับการคุ้มครองนะครับแต่ว่าจะได้รับการคุ้มครองเพียงแค่ค่าเสียหายเบื้องต้นก็คือถ้ากรณีเสียชีวิตก็คือ
อืม
35,000 บาท
อ๋อนะ
นะครับถ้ากรณีบาดเจ็บก็ไม่เกิน 30,000 นะครับ
อืม ยังก็ยัง
แต่ถ้าเกิดเป็นการประกันภัยภาคสมัครใจเนี่ยนะถ้ารถยนต์เราทำประเภทหนึ่งเอาไว้
ครับ
นะครับแล้วเกิดภัยธรรมชาติลักษณะแบบนี้ครับน้ำท่วมนะทำให้รถได้รับความเสียหายนะครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับประกันภัยภาคสมัครใจเนี่ยจะให้การคุ้มครองถึงความเสียหายของตัวรถด้วยนะครับถ้าเกิดจากภัยน้ำท่วมเนี่ยนะครับก็ได้รับการคุ้มครองเช่นเดียวกันครับมีประกันประเภทหนึ่งก็
อืม
สบายใจหน่อยนะแต่ถ้าเกิดเป็นประกันภัยประเภทอื่นนะประเภทอื่นเช่นประเภท2ประเภท3เนี่ยนะครับจะไม่ได้คุ้มครองเกี่ยวกับตัวรถนะกรณีที่เกิดจากภัยน้ำท่วมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นประเภท2จะคุ้มครองกรณีรถชนนะชนกันและตัวรถเราเนี่ยตัวรถเราไม่คุ้มครองนะเขาจะคุ้มครองบุคคลภายนอก
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดรถเราสูญเสียโทษทีเสียหายจากการลักขโมยเนี่ยประเภท2คุ้มครองหรือไฟไหม้คุ้มครอง
อืม
นะหรือประเภท3รถหายไฟไหม้นะฮะอันนี้ก็ให้คุ้มครองเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นภัยน้ำท่วมนี้จะคุ้มครองเฉพาะรถที่มีการเอาประกันภัย
อืม
ภาคสมัครใจประเภทหนึ่งไว้อย่างเดียวครับคุณนะครับ
ครับนี่คือข้อแตกต่างนะฮะในส่วนของบังคับที่เราเรียกว่าพรบและก็ภาคสมัครใจที่เราไปซื้อกันพวกชั้น1ชั้น2ชั้น3 3บวก2บวกอะไรพวกนี้นะฮะจะเป็นประกันที่เขาเรียกว่าภาคสมัครใจนี้เราจะได้เห็นความแตกต่างนะครับอันไหนที่เป็นบังคับอันนี้คือกฎหมายบังคับให้ท่านมีนะฮะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับถ้าอยากได้ความรู้ว่าท่านไม่มีพรบท่านต้องทำอย่างไร มีแล้วมันได้สิทธิ์แค่ไหนในเรื่องของการเบิกจะได้รู้เอาไว้ครับเวลาไปเกิดเหตุหรือใครไม่ได้มีรถหรอกแต่โดนรถเนี่ยเข้ามาชนหรือทำให้ท่านเสียหายท่านได้สิทธิ์แค่ไหนอย่างไรติดต่อเข้ามาสอบถามหรือเกิดอุบัติเหตุกันตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจากันอยู่ชนกันอยู่เนี่ยนะฮะมีบาดเจ็บมีเสียชีวิตจะดำเนินการอย่างไรหมายเลขโทรศัพท์นะครับผมย้ำในส่วนของการโทร 022985030-1 ครับ 022985030-1 ถ้าเป็นระบบไลน์ท่านใช้ ID ครับตัว @10 hotline ครับ @10 hotline นะฮะ